ฟินแลนด์อ่ะที่จริงก็รู้จักเพราะว่ารู้จักผ่าน รู้จักผ่าน เจมบอลแต้มสีจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย จริงก็รู้รู้รู้พอผิวเผินรู้พอผิวเผินแต่พอน้องมาอยู่ขอนแก่นเนาะ น้องมาอยู่ขอนแก่นมาอยู่ขอนแก่นอย่างเงี้ยอืม เจมบอลแต้มสีก็แนะนำให้รู้จักการเริ่มแรกเลยนะแนะนำรู้จักการโน่นนี่นั่นเออ พอคุยไปคุยมาพอมีอะไร ที่น้องเขาไม่เข้าใจมีอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาจะปรึกษาเรา เออสิปรึกษาเฮ้าโน่นนี่นั่นทั้งสี่นะ พี่โน้ตเอาเค้กไหมคะไม่เอาพี่ไม่กินของหวานครับ พี่จะรอกินส้มตำฝีมือลูกแก้วนะ พี่ว่ามันต้องหวานมากกว่าเค้กลูกแก้วแน่เลยเพราะลูกแก้วไม่กินชูรส ลูกแก้วใส่แต่น้ำตาล เอาไว้บอกต่อกันสิฟังบ่นี่สิฟังบ่นี่หนวดมันพี่น้องผมเฒ่าสี่สิบปีแล้วแหมมันก็ต้องเฒ่าแน่บ่ อายุสี่สิบแล้วครับ ฟัง พ่อหูจักพยาบาลฟินแลนด์โดยการแนะนำนี่ล่ะแนะนำให้โน่นนี่นั่นเออน้องมาอยู่ใหม่ๆจังสินะ ก็มีเจมบอลแต้มสีมูนี่ล่ะเออแนะนำรู้จักโน่นนี่นั่นก็เลยได้กลายเป็นแบบว่าให้คำปรึกษาซอยเหลือกันโน่นนี่นั่นก็เลยเออก็เลยได้มาฮอดซุมื้อเนี่ยพี่น้อง เราก็สิตกหลุมรักข่อยอยู่ดอกข่อยว่า เราก็สิตกหลุมรักข่อยแน่อยู่ดอกแต่ข่อยก็คิดว่า ฟ้ามันสิพาพี่น้องมันบ่ได้ดอก เอ้ยบ่ได้ โอ้ย จะภาพเอาไปทั่วไปเทียมเอาเอาเอาชีวิตผมอีกครั้งหนึ่งเนาะบอกบิ๊กเป็นเพื่อนกับแต้มสี ใช่บิ๊กเป็นเพื่อนกับแต้มสีกับเจมบอลครับนี่แหละ ฟัง ชีวิตผมอ่ะ โอ้ย บ่บอกดอก บอกกับสมาดามาดาโมอีกล่ะเอาเป็นว่าผมเป็นคนสู่ชีวิตเอาเป็นว่าผมเป็นคนทะเยอทะยานเอาเป็นว่าผมทำอะไรแล้วมันมีปัญหาผมก็แค่ลงไปแก้ปัญหามันเอาเป็นว่าผมทำธุรกิจและผมก็ต้องใส่ใจธุรกิจผมคำว่าใส่ใจในในที่นี้คืออะไรหนึ่ง คุณต้องรู้ทุกอย่างในองค์กรของคุณ คุณต้องรับรู้ปัญหาทุกปัญหาในองค์กรของคุณแล้วก็แก้มัน ซ้ำนั่น นี่หลักการไงการธุรกิจเลยพี่น้อง นั่นล่ะมื้อนี้มื้อนี้ไปหาเพิ่นโทรมาบอกว่า พี่โน้ตอยู่ขอนแก่นไหมพอดี มีเรื่องจะคุยด้วยเออมารับหน่อยถ้างั้นมารับหน่อยก็เออไปรับก็เลยไปรับ แต่ใจจริงเนี่ยขึ้นฮอดคอย ขึ้นฮอดคอยอยากให้รางวัลคอยอยากหอมคอย ว่าคอยแต่งชุดพญานาคเราดูเท่ โอ้ยพญานาคเถ่ากูว่าศูนย์กับแต่พี่น้อง ไม่เขาก็คุยเรื่องธุรกิจกันเขาก็ทำโตเกียวนครศรีด้วยกันเขาทำนู่นทำนี่ช่วยกัน เขาก็ต้องคุยกันคุยการคุยงานกันบ้างครับ ไม่ได้มีอย่างเลยเกินเลยหรอกพี่น้องเอ้ยมูเจ้าก็ บักเบนกับธนูก็ยังหอมแก้มกัน พี่น้อง เอาจริงนะ พวกปั่นมันก็จะปั่นปั่นให้เกียรติปั่นให้ว่า มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเนาะเออเลิกกันนี่เพราะมึงเพราะมึงเป็นเกย์นี่ไงเขาถึงเลิกมึงผุน มันว่าแมน มันว่าแมน อย่ามาหาปัน อย่ามาหาปัน มาปันนี่หยังพักก่อนเศร้า ข่อยไม่ได้สนใจดอกคอมเมนต์มื้อนี่ข่อยซื้อๆอยู่ซุมื้อนี่ข่อยบอกเลยข่อย ข่อยมักข่อยประสาทข่อยชอบ ก่อนทำธุรกิจแบบป้าทำอะไรมาก่อน ก่อนทำคลินิกสาขาแรก ผมเรียนอยู่ ผมเรียนอยู่ ผมมีแฟนเป็นตุ๊ดเด็กด้วยเรียนเหมือนกัน บ้านผมจนแต่ตุ๊ดเด็กอะเลี้ยงผมเปย์ผมว่าตุ๊ดเด็กอะมีฝรั่งเลี้ยงอีกทีนึง เอออันนี้ตรงๆว่าว่าแบบตรงๆเลยตรงๆเลยเขาไม่ได้เป็นแฟนกันพี่น้องบอกเบนกับธนุไม่ได้เป็นแฟนกัน เบนมันก็สิมักเยอะแหละมันเงียนเนาะมันไปไปใส่เทียมมันไปแต่น้ำบอลเนาะ แล้วทีนี้คุณหมอก็เป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลรพช โรงพยาบาลประจำอำเภอพี่น้อง เราก็เลยมามักข่อยเราก็เลยมาจีบข่อยทำมาพอกันทางไหนทางโซเชียลเออสมัยเมื่อ สิบกว่าปีสิบห้าสิบหกปีที่แล้วนะอืม เราก็ตอนนั้นเราก็อกหักโน่นนี่นั่นจังซี่ล่ะ เราก็เลยมามักข่อยเพราะว่าผู้ที่อยู่ใกล้ข่อยก็ส่วนมากก็สิไม่ได้มักข่อยเราก็เลยมาจีบข่อย พอมาจีบแล้วข่อยก็เลยได้ไป เราเป็นคนติดแฟนอืมเมื่อสิบหกปีที่แล้วนะ เมื่อสิบหกปีที่แล้ว นั่งเลยเป็นคนหมอน่ะก็เป็นคนติดแฟน เออติดแฟนมากโน่นนี่นั่นแหละก็เลยไปอยู่น้ำการอยู่บ้านพักแพทย์อืมข่อยก็เรียนอยู่ขอนแก่นตอนนั้นข่อยเรียนอยู่ขอนแก่นนี่ข่อยกลับมาจากต่างประเทศเด้ ข่อยกลับมาจาก ผมกลับมาจากต่างประเทศ ผมกลับมาจากต่างประเทศ แล้วก็มาเรียนเพราะพี่สาวนะเอาตรงพี่สาวอยากให้มาเรียน เพราะว่า พี่สาวคนโตที่เป็นครูที่ชื่อขวัญจิตน่ะคนกลางชื่อเพลินพิษคนเล็กชื่อมานิตส่วนแม่ชื่ออุทิศ เออ น้าชื่อประจิต เออนั่นล่ะ เพิ่งก็เลยอยากให้กลับมาเรียนเพราะข่อยเพิ่นหัวดี ผมเป็นคนเอาตรง ผมเป็นคนเรียนหนังสือเก่งเป็นคนหัวดีอืมแต่เป็นคนทะเยอทะยานหัวดีแต่ขี้คร้าน เออเดี๋ยวพูดเรื่องธุรกิจบ่อดินธุรกิจบ่อดินเนี่ยโอ้ย จะฝ่าพ่อพี่น้อง มันนี่พอมาคบกับหมอได้ซี่ซ่าหาเดือนเลยนอนคุยกันอยู่บ้านพักแพทย์บอกว่ากันยังบอกกันละเธอ เห็นการใช้ชีวิตของหมอแล้วแบบ ป๊าดมีสามสี่มือขึ้นเว้นยี่สิบหกมือเอาข่อยไปน้ำเอาข่อยไปน้ำพี่น้อง เอาข่อยไปนอนที่โรงพยาบาลนั่นโรงพยาบาลนี่นะบางเทียข่อยก็นอน บางครั้งข่อยก็นอนอยู่ในรถ จนสอดแจ้งไปขึ้นเวรน่ะจังได้กลับมาได้พี่น้องกลับมาหมอเราก็มาเข้างานตอนหมอเป็นคนขยัน หมอกรวินเป็นคนขยันมาก เป็นคนขี่ตักมักได้คือกัน อืม เดือนหนึ่งละประมาณแสนหนึ่งนี่แหละ แต่เราจ่ายค่าเฮ็ดหนาเราเดือนหนึ่งก็สามสี่หมื่นแล้วน่าจะหนี้สินเราอีกบ่ได้ตกมาฮอดข่อยดอก ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลบรบือ เราก็สิซื้อแต่มันแก้วบรบือมาไว้ให้ข่อยกิน เวลาเราไปเฮ็ดงานเราสิซื้อแต่มันแก้วบรบือมาไว้ให้ข่อยกิน ตอนเที่ยงปุ๊บเราสิฟ้าวแล่นมาบ้านพักมาพาข่อยไปกินข้าวแล้วก็ข่อยมากักขังไว้อยู่บ้านพักคือเก่า คันข่อยอยากข่อยต้องกินมันแก้วบรบือเด้อพี่น้องสมัยตะกี้ เออ บัดนี้ ก็เลยนอนคุยกันว่าเธออยากรวยหรือเธออยากมีเกียรติเพราะเพราะเราเห็นการใช้ชีวิตเขาแล้วการใช้นี่เขาแล้วก็เลยบอกว่า นางว่านางอยากรวยข่อยเลยบอกว่า ไปลาออก พูดอย่างนี้เลย ถ้าอยากรวยก็ต้องไปลาออกถ้าอยู่ในกรอบมันรวยไม่ได้ เออคุยคุยกันไปโน่นนี่นั่น นั่งรถ นครชัยแอร์ไปสมัครนิติพลคลินิก ได้ยินข่าวว่านิติพลจะมาเปิดที่สารคามขอนแก่นเขากำลังรับสมัครหมอวุฒิศักดิ์กำลังสมัครหมอ พี่น้องนั่งรถ หิ้วกระเป๋าบ้านนอกบ้านนอกสักกี่ นั่งรถหิ้วกระเป๋าขึ้นมาสมัครหมอนิติพลข่อยว่ากล้าขึ้นไปได้พี่น้องมันอยู่เป็นตึกเป็นหยังเสีย ข่อยว่ากล้าขึ้นไปเพราะข่อยคนบ้านนอกข่อยได้นั่งถ่ายอยู่ใต้ต้นไม้พี่น้องกับ ลากกระเป๋านี่ เออพอไปสมัครหมอนิติพลปุ๊บหมอนิติพลก็ว่า หมอกวินหน้าเป็นหลุมเป็นนั่นเป็นนั่งก็มั่นใจนั่งได้โทรไปหาวุฒิศักดิ์วุฒิศักดิ์เออรับอยู่ คุณคุณหมอเคยมาสมัครแล้วใช่ไหมเออรับอยู่ค่ะคุณหมอพร้อมพร้อมเริ่มงานวันไหนก็เลยไปแจ้งเรื่องลาออกอยู่โรงพยาบาลบรบือแล้วเลยมาเหตุงาน อยู่วุฒิศักดิ์เขาให้ไปไสกับไปไปไต่ไปหยังข่อยผ้าไปหมดไม่เคยขับตอนนั้นนางมีเอาตีด นางมีเอาตีดพี่น้อง ข่อยขับเอาตีดผ้านางข่อยส่งไปอยู่ไต่กับไปอยู่ไต่กันเป็นสามสี่สาหาเดือนนี่กว่าสารคามจะเปิดพอถาสารคามเปิด จังได้ย้ายกลับมาทำงานทำงานวุฒิศักดิ์ได้หนึ่งปีก็เลยลาออก มาลาออกมาเปิดของตัวเอง สตอรี่มันยาวพี่น้อง นั่นแหละเปิดมาสาขาแรกสาขาที่สองสาขาที่สาม แต่ก่อนนะทำแต่ aesthetic รักษารักษาสิวฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์เลเซอร์อ่ะสองสาขาแรกอยู่ อ่ามุกดาหารกับยโสธร ปีที่สามปีที่สี่คบกันมาทำไมเธอไม่ทำศัลยกรรมมันทำได้ไหมทำจมูกอย่างเงี้ยนั่งกับโทรไปหาอาจารย์หมออาจารย์ว่าทำได้ก็เลยไปเรียน ก็ไปเรียนเฮ็ดจมูกเฮ็ดจหยังพี่น้อง อันนี้ก็ธุรกิจแรกธุรกิจที่สองพอมีเงินมีทองแล้วเป็นคนมักอสังหาข่อยเป็นคนมักอสังหา ข่อยรู้จักพี่คนหนึ่งที่เป็นลูกค้าอยู่มุกดาหารชื่อว่าพี่แขก พี่แขกนี่ได้ผัวคนจีนผัวเขานี่เฮ็ดอสังหาเฮ็ดหมู่บ้านขายมาตลอด แต่เขาเป็นกงสีมือหนึ่งพี่สาวฉันน่ะ เป็นจิ้งจอก ถ้ายายแขกฟังอยู่นะ แชร์ให้ยายแขกมุกดาหารด้วยนะนกแขกนะ เอื้อยฉันเป็นจิ้งจอกไปอยากให้ผัวน่ะลูกคนจีนเนี่ยออกมาจากกงสีไม่เฮ็ดโครงการเอง เออเฮ็ดแล้วมันขายบ่ได้มันขายบ่หมดเพราะว่าเฮ็ดราคาสูงฉันไปซื้อช่วยหลังฉันไปซื้อช่วยหลังที่ใหญ่ที่สุดสิบล้านบาท บ้านที่มุกดาหารฉันซื้อช่วยพี่คนนี้สิบล้านบาท ไปดูเลย ฉันไม่เคยเข้าไปอยู่เลยฉันไม่เคยอะไรกับบ้านหลังนี้ฉันไม่เคยไปเลย เชื่อไหมจริงฉันให้แม่บ้านฉันไปแค่ทำความสะอาดให้แม่บ้านอยู่คลินิกไปทำความสะอาดให้ บ้านหลังละสิบล้านซื้อมาไม่เคยมีใครไปอยู่เลย สวยมากทำดีมากไม่เคยมีใครไปอยู่เลย อืม เรื่องจริง เรื่องจริง บัดพ่อมี่ ก็เลยบอกว่าเอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะช่วย ทำหมู่บ้านไหม อ่าข่อยขับรถตะเกียบมันมีสาขาอุบลนำข่อยสิเขา มุกดาหารแล้วเขาลงไปอุบล มุกดาหารอุบลระหว่างทางไปพออำนาจอำนาจเนี่ย โครงการอำนาจมีแค่สองเจ้า มีแค่สองเจ้าข่อยไปสำรวจตลาดเมื่อแล้ว มีแต่พวกเฮ็ดอัน เฮ็ดบ้านแบบบ้านนอกบ้านนอกแบบบ่เป๊ะ ข่อยก็เลยไปซื้อที่อยู่อำนาจก็ขึ้นอำนาจขายหมดปิดโครงการสี่สิบหลัง ก็เลยมาเฮ็ดอยู่ขอนแก่น เพราะว่าบ่ค่อยได้ไปทางพุ่นแล้ว ก็เลยไม่โครงการอยู่ขอนแก่นตอนนั้นมีหุ้นส่วน บอกเลยว่า เดี๋ยวฉันออกเงินทุกบาทออกเงินสุบาท เจ้าก็สั่ง เดี๋ยวฉันขายเอง แป๊บเดียวหมดอืม เลยมาทำอยู่ขอนแก่นบัดนี้ ขอนแก่นแห่งขายดีเท่าไรกับบ่ท่านขายสร้างกับบ่ท่านขายบ้านกลวินวันก็สร้างบ่ท่านขายบ่ท่านขายบ่ท่านขาย สร้างยังไงกับบ่ท่านขายจนได้เฮ็ด โรงงาน โรงงานพี่แคทของเจ้าของเอาไม่ support โครงการเจ้าของ ผนังสำเร็จรูป แล้ววันนี้มันต้องถมดินถมยังได้ไปซื้อบ่อดิน เพราะว่าคนเอามาขายให้เหลือตนเขาตอนนั้นก็ซื้อบ่อดินมาประมาณสิบ ถามว่าเคยไปดูไหม ไม่เคยไปดูเลยว่าบ่อดินอยู่ตรงไหน เรื่องจริง ผมไม่เคยไปดูเลยว่าบ่อดินอยู่ตรงไหน อันนี้เรื่องจริงทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยเห็นแต่โฉนด มอบอำนาจเขาโอนไปโอนซ้ำ ให้เลขาไปโอนซ้ำไม่เคยรู้เลยบอร์ดดีนะ